สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาใช้แอป Calendar เพื่อเตือนความจำนะครับ ซึ่งเป็นแอปที่มีประสิทธิภาพมากเลยนะครับ ซึ่งก็คือแอปนี้นั่นเองนะ และแอปนี้นะครับใช้ได้ทั้งระบบ Android และ iOS นะครับที่เข้าไปโหลดนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Play Store และพิมพ์ว่า Calendar นะครับ ชื่อของเขาก็คือ Google ปฏิทินนะครับ อันนี้ผมโหลดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ การใช้งานก็ง่ายนิดเดียวนะครับ ตรงนี้คือเดือนนะครับ เราสามารถเลื่อนอย่างนี้เปลี่ยนได้นะครับ เห็นไหมครับ เป็นเมษาแล้ว อันนี้เป็นเดือนพฤษภานะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนได้ และเราสามารถที่จะกลับมาที่เดิมโดยการกดปุ่มนี้นะครับ เห็นไหมครับ เขามาให้เป็นเดือนปัจจุบันนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราจะให้เขาแจ้งเตือนเรื่องอะไร เราสามารถที่มากดปุ่มบวกตรงนี้นะครับ แจ้งเตือนไม่ว่าเหตุการณ์อะไรที่สำคัญกับเรานะครับ เราสามารถที่จะแจ้งเตือนได้ แม้เหตุการณ์นั้นจะเกิดขึ้นล่วงหน้าอีกหลายเดือนนะครับ เพราะเหตุการณ์นั้นถ้าถึงกำหนดในระยะไกลออกไปนะครับทำให้เราลืมได้ แต่ตรงนี้เราสามารถที่จะเตือนได้ เมื่อเตือนนะครับ เราสามารถที่จะให้เขาเปล่งเสียงก็ได้นะครับ หรือเราสามารถที่ให้เขาเตือนไปที่อีเมลก็ได้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ให้เขาเตือนโดยการเป็นเสียงดนตรียาวๆหน่อยนะครับ เพื่อให้เรารู้ตัวในโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับ อย่างที่2ก็คือให้เขาสามารถที่จะซิงค์ไปเครื่องอื่น สมมุติว่าเรามีมือถือ 2 เครื่องนะครับ และเครื่องคอมอีก 1 เครื่องนะครับ เมื่อเราเปิดแจ้งเตือนตรงนี้นะครับ เขาสามารถที่จะลิงก์ไปที่คอมพิวเตอร์ได้ และลิงก์ไปที่มือถืออีกเครื่องหนึ่งของเราได้นะครับ โดยที่เราใช้อีเมลตรงนี้นะครับ เป็นอีเมลเดียวกันนะครับ เขาก็สามารถที่จะลิงก์ได้ถ้าเราเปิดการ sync ไว้นะครับ เมื่อเปิดการ sync แล้วเราจะดูการแจ้งเตือนนี้จากเครื่องไหนก็ได้ที่เรามีนะครับ ให้เราไปตั้งค่าเสียงก่อนเลยนะครับ เพราะว่าเสียงปกติเขาจะดังแป๊บเดียวนะครับ ทีนี้เราไปตั้งค่าเสียงกันนะครับ ให้เข้าไปที่ขีด3ขีดตรงนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นให้เราเลื่อนมาข้างล่างเลยนะครับ มาที่การตั้งค่านะครับ แล้วมาที่ทั่วไปตรงนี้นะครับ แล้วเลื่อนไปข้างล่างนะครับ การแจ้งเตือนปฏิทินนะครับ แล้วมาที่เสียงนะครับ เสียงเราควรที่จะเป็นเสียงบนอุปกรณ์นี้นะครับ เพื่อที่จะให้เสียงเขายาวๆหน่อยนะครับ เช่นเสียงนี้นะครับ อันนี้คือเสียงสั้นไปนะครับ ผมเลือกเสียงนี้นะครับ สมมุติว่าการสั่นปิดอยู่อย่างนี้นะครับ เราเปิดด้วยนะครับ ตอนนี้เราได้เสียงยาวมาแล้วนะครับ แล้วก็การสั่นคือผมลองทดลองแล้วนะครับ ก็คือใช้นาฬิกาปลุกเลยนะครับ จะเตือนประมาณ 1-2 นาทีนะครับ ซึ่งสามารถที่จะทำให้เรารู้ตัวถึงแม้ว่า เราอยู่ตรงไหนไม่ใกล้โทรศัพท์เราอาจจะได้ยินนะครับแต่ถ้าเสียงแป๊บเดียวก็หายไปเราอาจจะไม่ได้รับการเตือนตรงนั้นนะครับ แล้วต่อไปนะครับเรามาเริ่มทำการแจ้งเตือนกันนะครับให้กดเครื่องหมายบวกเลยนะครับการแจ้งเตือนถ้าเราไม่มีรายละเอียดมากเราสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าเรามีรายละเอียดมากเรามาที่กิจกรรมดีกว่านะครับผมมาที่กิจกรรมนะครับ เราเพิ่มชื่อนะครับสมมุติว่าฉีดวัคซีนนะครับ ฉีดวัคซีนนะครับ และเราต้องการให้เขาเตือนตอนไหนนะครับคงไม่ใช่ตลอดวันแน่ๆเรามากดตรงนี้นะครับวัน แล้วเราสามารถที่เลื่อนนะครับของผมเดือนมิถุนายนนะครับเราก็สามารถที่เลื่อนไปได้นะครับ15 มิถุนายนนะครับ เราก็กดตกลง เวลาที่เราจะให้เตือนนะครับ ก็ประมาณ9โมงนะครับ9โมงแล้วก็ประมาณ10นาที เราจะมากำหนดเองตรงนี้ก็ได้นะครับตรงนี้เราสามารถที่พิมพ์เองได้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเรากดตกลงนะครับและตรงนี้นะครับเขาบอกว่าไม่เกิดซ้ำก็หมายความว่าเราเตือนครั้งเดียวนะครับการฉีดวัคซีนก็คือเตือนครั้งเดียวนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นวันเกิดนะครับเราจะให้เขาเตือนทุกปีในวันเดิมๆนะครับเกิดวันที่5มกราคมพอเรามาติ๊กทุกปีเขาก็จะเตือนวันที่5มกราคมของทุกปีทำให้เราไม่ลืมวันเกิดเขาหรือเรามีเรียนหรืออบรม ทุกวันจันทร์ เราก็ให้เขาเตือนทุกสัปดาห์ใช่ไหมครับการที่เรามีตารางเรียนก็หมายความว่าวันจันทร์นี้ก็เรียนอีกวันจันทร์หน้าก็เรียนอีกหรือว่าเรามีวันอื่นที่จะต้องเรียนอีกนะครับเราก็สามารถจะตั้งเตือนไว้จนครบเทอมเช่นว่าเราต้องเรียนถึง3เดือนเราก็สามารถจะตั้งได้นะครับตรงนี้เราสามารถที่จะกำหนดการแจ้งเตือนก่อนถึงกำหนดได้นะครับ5นาที10นาทีแล้วแต่เราชอบเลยหรือเราจะกำหนดเองนะครับเราอาจจะเตือนล่วงหน้า1วันเพื่อเราได้เตรียมตัวก็สามารถที่จะทำได้นะครับตรงนี้คือคำอธิบายนะครับสมมุติว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่ต้องมีคำอธิบายเพื่อที่จะให้คนอื่นรับรู้ด้วยว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะครับเราก็มาใส่คำอธิบายได้นะครับหรือ เรามีไฟล์แนบนะครับซึ่งเป็นเอกสารซึ่งให้เขาอ่านรายละเอียดเราก็สามารถจะใส่ได้นะครับแต่ของผมตอนนี้คือเอาเท่านี้นะครับฉีดวัคซีนเดือนมิถุนายนนะครับหลังจากนั้นผมก็บันทึกนะครับ เห็นไหมครับเขาเตือนเป็นสีแดงๆแล้วว่ามีนัดนะเดือนมิถุนาฉีดวัคซีนนะครับทีนี้เราจะดูรายละเอียดนะครับ เห็นไหมครับ วันที่15เขาก็จะวงกลมไว้ว่าเรามีนัดนะครับ และผมตั้งเตือนไว้ก่อนล่วงหน้าคือ10นาทีนะครับพอ10นาทีก่อนจะถึง9โมงนี้นะครับก็จะมีเสียงดังขึ้นมาคล้ายกับเสียงโทรศัพท์เข้านะครับดังประมาณ 1-2 นาทีเพราะว่าเราได้ไปตั้งค่าเสียงไว้แล้วนะครับ การตั้งค่าแจ้งเตือนด้วย Calendar ของ Google นี้นะครับมีความแม่นยำมากเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะทำแบบให้เตือนทาง Line ด้วยนะครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับขอบคุณครับฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ